ค่ะต่อมานะคะเราจะมาบันทึกในหัวข้อที่ 3 นะคะ บันทึกเงินเดือนยกมานะคะ บันทึกยอดเงินเดือนยกมา ที่จ่ายไปแล้วในรอบบิลปฏิทินเดียวกัน ก่อนเริ่มใช้ระบบเดือนมกราคม 2558 นะคะ ค่ะ เราเข้าโปรแกรมค่ะ เลือกบันทึกเงินเดือนยกมานะคะ ช่องเดือนปีนะคะ คือเดือนมกราคม 2558 นะคะ กดโอเคค่ะ กด F3 เพิ่มนะคะ รหัสนะคะ ให้เราใส่ 01 ค่ะ กด Enter นะคะ โอเคค่ะ ลงมาด้านล่างนะคะ เงินเดือนตรงนี้นะคะ โปรแกรมจะดึงจากฐานข้อมูลมาให้แล้วนะคะ ให้เราลงมาที่ช่องภาษีหัก ณ ที่จ่ายนะคะ ให้ใส่ 3,000 บาทค่ะ กด Enter นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ การบันทึกเงินเดือนยกมานะคะ เสร็จแล้วให้เรากด F10 บันทึกได้เลยค่ะ กด Escape ออกค่ะ กด Escape ออกค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ